พระนิพนธ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เจ้านายเล็กๆยุวกษัตริย์ มีพระบรมฉายาลักษณ์และพระอัธยาศัยในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวว่าทรงโปรดงานสร้างสรรค์ทางช่างและงานศิลปะมาแต่ทรงเยาว์พระชันษา เช่นทรงตั้งสโมสรปาตาอุมร่วมกับพระเชษฐาขณะประทับณเมืองโลซานได้ทรงซื้อหนังสือมาทรงศึกษาเรือรบทรงซื้อแผ่นเสียงทรงรับจ้างซ่อมหม้อทรงซื้อกล้องและฟิล์มมาเพื่อถ่ายรูปทรงสรุปความตอนนี้ว่าสิ่งที่ทรงเล่นมาด้วยกันเป็นเวลานานคือดนตรี กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย